สวัสดีครับพบกับผม Sun The Bones นะครับ ก็ห่างหายกันไปนาน ก็ 3-4 เดือนแล้วมั้งนะครับ โอเคนะครับใน part นี้เราก็จะเป็นรายการ Do It Everything นะครับ หรือตัวอักษรย่อคือ DIE นะครับ ซึ่งเราล้อเลียน DIY เอา เราจะนำเสนอ trick เด็ดนะครับในการให้คุณผลิตอะไรก็ได้นะครับ โดยใช้ของรอบๆตัวคุณเอง และใน part นี้นะครับ หลายๆคนก็คงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับหูฟังใช่ไหมครับนี่ครับโอ้โหพันยังกับเส้นหมอย นะครับ ซึ่งนะครับโอ้โหนี่ ถ้าจะแกะนี่โอ้โหนะ มันก็จะยากนะ แล้วก็ถ้าหากคุณไม่แกะนะ แล้วคุณจะใช้ก็มันก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วมันอาจจะรัดคอคุณตายนะครับ โอเค ซึ่งมันไม่ได้ปลอดภัยนะครับ โอเค วิธีการนะครับ ที่เราจะแก้ปัญหานี้ก็คือเรา ตัดสายมันทิ้งซะ แต่เราจะ ไม่ได้เอากรรไกรมาตัดนะครับ วิธีการก็คือเราจะ craft ใหม่หมดเลยครับ ซึ่งเราจะทำหูฟัง Bluetooth กัน นะครับ ซึ่งเป็นยังไงกันบ้างเราตามไปดูกันครับ โอเคครับในขั้นตอนนะครับก็คือเราจะทำหูฟัง Bluetooth ไร้สายกัน ซึ่งนะครับเราก็ต้องมีอุปกรณ์ดั้งเดิมก่อนก็คือเราก็ต้องมีหูฟังเส้นหมอยนะครับนะไอ้เหี้ยพันกันชิบหายไว้ปวกหมด นะครับโอเควางไว้ตรงนี้นะครับ1 EA แล้วก็จากนั้นเราก็ต้องมี นี่ฮะไขควงครับ นะครับโอเคนะครับจะได้ง่ายขึ้นไง แล้วก็นี่ครับต้องมีนี่ฮะสกอตเทปใส หรือมึงจะเอาแบบไม่ใสก็เรื่องของมึงนะครับมึงจะเอาไอ้ที่เขาพันสายไฟก็ได้นะแล้วก็นี่ฮะกุญแจฮะซึ่งนะครับเพื่อเขาเรียกอะไรนะ ความคงทนนะเย่ <laughs> นะครับเราจะวางอุปกรณ์พวกนี้ไว้นะโอเคครับผม ครับ และนี่ก็คือวิธีการที่เราจะ craft หูฟังนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ คุณเตรียมตังค์ของคุณให้พร้อมนะครับสักกี่บาทเนี่ยผมไม่รู้ก็เอาไปเยอะๆหน่อยนะครับ จากนั้นคุณก็สตาร์ทรถนะครับออกจากบ้านแล้วไปในห้างครับเข้าร้านเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์โทรศัพท์ แล้วก็ไปซื้อหูฟังครับนั่นแหละครับ วิธีการที่แบบว่าง่ายที่สุดนะครับ โอเคครับ แบบนี้ครับอันนี้ก็ยังเป็น นะครับ นี่มึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ยนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยเฮ้ยนี่เยอะเลยนะครับโอ้โหนี่ซื้ออะไรมาเยอะแยะ <laughs> นะครับ มันก็จะได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโอ้โหนี่มันไม่ได้ Bluetooth เลยนะครับก็เรายังไม่มีนะครับนะก็ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อกันใหม่นะครับ นั่นนะครับ วิธีที่ผมรู้มามันเป็นอย่างนี้ครับ และนี่ก็คือ DIE Do It Everything พบกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ